สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเออลองดูเรื่องสถานการณ์ในกัมพูชา คือดูจากพวกบทวิเคราะห์แล้วก็สิ่งที่คนเขาคุยกันในเน็ตนะครับ โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวกับผู้นำทหาร แล้วก็มันสะท้อนมาถึงไทยยังไงบ้าง เนื้อหาหลักๆก็มาจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่เราเจอมาแล้วก็พวก comment ต่างๆบนอินเทอร์เน็ต เราจะมาลองทำความเข้าใจภาพรวมที่เขาว่ากัน แล้วก็ดูว่าคนเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ เพราะมันมีหลายมิติมาก ทั้งเรื่องที่เขากล่าวหารัฐบาลเขา แล้วก็ผลกระทบต่อทหารต่อครอบครัวเขาด้วย เรื่องเศรษฐกิจอีก แล้วก็แน่นอนค่ะปฏิกิริยาจากคนทั่วไปทั้งในกัมพูชาเอง แล้วก็ที่โยงมาถึงไทยด้วยค่ะ
ครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จุดที่บทวิเคราะห์เขาเริ่มเลยเนี่ยคือเรื่องทหารหน่วย BHQ เขาบอกว่ามีหายไปเอ่อหกพัน นายเลยเหรอครับ หลังการรบที่ชายแดนตรงตาควาย
ใช่ค่ะ ตัวเลข หกพัน นี่สูงมากนะคะ แหล่งข้อมูลเขาอ้างว่าเช็คจากยอดทหารที่กลับมารายงานตัวแล้วมันหายไปเยอะขนาดนั้น แต่คือในบทวิเคราะห์เขาก็ประเมินต่อนะคะ ว่าจริง ๆ อาจจะเสียชีวิตจากการปะทะด้วยอาวุธหนักเนี่ยสัก สี่พัน นาย ซึ่ง สี่พัน นี่ก็ยังถือว่าเยอะมากอยู่ดีค่ะ น่าตกใจนะคะ
สี่พัน แล้วอีก สองพัน ที่เหลือล่ะครับ เขาว่าไงต่อ
เอ่อบทวิเคราะห์เขาให้น้ำหนักว่าอีกประมาณ สองพัน เนี่ยอาจจะเป็นการหนีทัพมาค่ะ
หนีท็อปเลยเหรอครับ
ค่ะ เหตุผลหลักๆ ที่เขาว่าไว้ก็คือความกลัว ทหารอาจจะคิดว่าถ้ากลับไปก็มีสิทธิ์โดนส่งกลับไปรบอีก ซึ่งตอนนั้นมันยิงกันหนักอยู่เลย การเจออาวุธหนักๆตลอดเวลามันก็คงไม่ไหวแล้วมั้งคะ เลยหนีไปดีกว่า
อืม ฟังดูสถานการณ์มันตึงเครียดมากจริง ๆ นะครับ แล้วบทวิเคราะห์ยังชี้ไปเรื่องการปิดข่าวด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าครอบครัวทหารอยากรู้ข่าวลูกหลาน แต่ก็ตามไม่ได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ บทวิเคราะห์เขาบอกว่าอาจจะมีวิธีเอ่อปิดปากครอบครัว ไม่ให้ข่าวเรื่องทหารหายหรือเสียชีวิตมันแพร่ออกไป มีการพูดทำนองว่า แบบกระแสตามหาศพทหารตอนนี้มันเงียบไปแล้ว ไม่เหมือนตอนแรก ๆ แล้วก็มีการตีความไปถึงว่าคำพูดของผู้นำอย่างฮุนเซนเนี่ยมันเหมือนกฎหมายเลย สั่งใครอยู่ใครตายได้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็สะท้อนภาพการควบคุมที่เข้มงวดมากๆ ตามมุมมองของบทวิเคราะห์นี้นะคะ
โห ปากเป็นกฎหมายนี่ฟังดูแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเขามีตัวอย่างอะไรมาสนับสนุนไหมครับ หรือว่าเป็นการสรุปจากภาพรวมมากกว่า
เอ่อตรงคำเปรียบเปรยว่าปากเป็นกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ให้หลักฐานชัดๆนะคะ แต่มันไปเชื่อมกับกรณีที่เขายกมา อย่างเรื่องผู้หญิงชาวกัมพูชาที่อยู่มาเลเซีย ที่ทางการกัมพูชาขอตัวกลับไป เพราะกล่าวหาว่าไปพูดเรื่องทหาร BHQ ที่หายเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นญาติทหารด้วยซ้ำ
อ๋อ ที่ว่าอาจจะมีการตามตัวข้ามแดนมาเพื่อปิดปากนี่เอง ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างที่เขาว่าก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ เรื่องการควบคุม
ใช่ค่ะ มันก็ชี้ให้เห็นว่าการควบคุมที่เขาอ้างเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ แต่อาจจะพยายามเอ่อขยายออกมานอกประเทศด้วย เพื่อไม่ให้มีเสียงวิจารณ์จากข้างนอก ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ในแง่การวิเคราะห์การใช้อำนาจรัฐ
ครับ นอกจากเรื่องปิดข่าวแล้ว ยังมีอีกประเด็นที่เขาพูดถึง คือการปฏิบัติกับทหารที่เสียชีวิตในสนามรบ ที่บทวิเคราะห์อ้างว่า เหมือนกับว่าสนใจเก็บปืนมากกว่าเก็บศพ มีคำพูดที่แบบฟังแล้วสะเทือนใจเหมือนกันนะครับ ที่ว่าขับรถมาเก็บปืน แต่ศพอยู่ข้างหน้าไม่สนใจเลย
ค่ะ แล้วจากตรงนี้เขาก็เลยเชื่อมต่อไปอีกว่า ถ้าขนาดทหารตายเป็นพันยังไม่สนใจตามที่เขาอ้างเนี่ย แล้วเชลยศึก สิบแปด คนที่คนในเน็ตเขาพูดถึงกันอยู่เนี่ย รัฐบาลก็คงไม่สนใจหรอก อันนี้คือตามตรรกะที่บทวิเคราะห์เขาวางไว้นะคะ
อืม พอเรามองภาพรวมทั้งเรื่องทหารหาย การปิดข่าว การปฏิบัติต่อศพ มันมีผลกระทบอะไรที่กว้างไปกว่านี้อีกไหมครับ ในบทวิเคราะห์เขาว่าไงบ้าง
มีค่ะ เขาก็เชื่อมโยงไปถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ มีพูดถึงว่าขนาดทหาร BHQ ที่ยังทำงานอยู่เนี่ย ก็ยังได้เงินเดือนช้าเลย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าระบบการเงินภายในเขามีปัญหาหรือเปล่า
ปัญหาการเงินนี่ มันเกี่ยวกับเรื่องปิดด่านชายแดนที่มีข่าวก่อนหน้านี้ด้วยไหมครับ
น่าจะเกี่ยวกันสูงเลยค่ะ บทวิเคราะห์เขาชี้ว่าการปิดด่านเนี่ยกระทบเศรษฐกิจกัมพูชาหนักมาก มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจ เขาอ้างว่ารายได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐกิจมาจาก เอ่อ เขาใช้คำว่าอบายมุข ซึ่งก็อาจจะหมายถึงพวกคาสิโนบ่อนตามชายแดนที่ comment ในเน็ตก็พูดถึงเยอะว่ามีเป็นร้อยๆแห่ง
โห หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ อันนี้คือตัวเลขตามที่แหล่งข้อมูลเขาระบุนะคะ ซึ่งก็เป็นมุมมองของเขา แต่ไม่ว่าจริงๆจะกี่เปอร์เซ็นต์การปิดด่านมันก็กระทบแน่ๆ ไม่ใช่แค่ส่วนนี้นะคะ มันลามไปถึงอุตสาหกรรมอื่น บริการ ท่องเที่ยว การเงิน เกษตร โดนหมดค่ะ
แล้วพวกเอ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่ะครับ ที่มีข่าวว่าฐานใหญ่อยู่ในกัมพูชาเยอะแยะเลย โดนผลกระทบด้วยไหม
แหล่งข้อมูลบอกว่าโดนเหมือนกันค่ะ พอปิดด่านการเข้าออกมันก็ลำบากขึ้น แล้วอาจจะมีเรื่องการจำกัดอินเทอร์เน็ตบางพื้นที่ด้วย ทำให้พวกนี้ทำงานไม่สะดวก
โอ้โห ฟังดูมันกระทบไปหมดเลยนะครับ แล้วคนทั่วไปล่ะครับ ประชาชนธรรมดาเขาเจอกับอะไรบ้าง
บทวิเคราะห์เขาใช้คำว่าข้าวยากหมากแพงเลยค่ะ ก็คือเงินเฟ้อมันสูงขึ้น ของจำเป็นแพงขึ้น อันนี้ก็ผลโดยตรงจากเศรษฐกิจที่มันชะงัก แล้วก็การปิดด่าน แล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ ซบเซาหนักมาก มีรายงานว่าสายการบินยกเลิกเที่ยวบินเยอะเลย
ทำไมล่ะครับ ทำไมท่องเที่ยวถึงแย่ขนาดนั้น
เออบทวิเคราะห์เขาชี้ไปที่ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของกัมพูชานะคะ ที่ออกมาตามสื่อเยอะๆช่วงนั้น ทั้งเรื่องที่โดนกล่าวหาว่าเป็นรัฐโจรมั่งล่ะ สนับสนุนอาชญากรรม ค้ามนุษย์ call center หรือกระทั่งฆ่าคนที่โดนหลอกไปทำงาน เรื่องพวกนี้ทำให้นักท่องเที่ยวเขาก็คงให้อยากไปมั้งคะ แหล่งข้อมูลถึงกับบรรยายว่าสนามบินใหม่เขาสนามบินเตโช ดูเงียบเหงาไปเลยคนน้อยกว่าที่คิดเยอะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะ มันเลยนำไปสู่คำถามใหญ่ที่บทวิเคราะห์เขาทิ้งท้ายไว้ว่า ระบอบการปกครองแบบที่เขาบรรยายมาเนี่ย มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ภายใต้แรงกดดันทั้งจากข้างใน ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งทหาร แล้วก็จากข้างนอกด้วย
ครับผม ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูฝั่ง comment ในโลกออนไลน์กันบ้างนะครับ จากที่เราไปรวบรวมมาเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าปฏิกิริยามีหลากหลายมาก แล้วก็อารมณ์มาเต็มเลย มีกลุ่มหนึ่งมีชัดเจนเลย คือไม่พอใจมากๆกับสิ่งที่ผู้นำกัมพูชาถูกกล่าวหา
ใช่ค่ะ เห็นได้ชัดเลย มีใช้คำแรงๆ เยอะมากนะคะ บางคนบอกอาชญากรข้ามชาติ อย่างคุณแอดชุมพรพวงแสง หรือเผด็จการทรราชตัวจริง อย่างคุณแอดกาแฟแฮตแปด บางคนก็บอกว่าหน้าขนลุกหรือโหดฆ่าปิดปาก อย่างคุณแอดพนรัตนาลือสองซอ กับคุณแอดทักถูก เก้าเก้าเก้า คือสะท้อนความรู้สึกโกรธ กลัว ไม่พอใจออกมาชัดเจนค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีแต่โกรธอย่างเดียวใช่ไหมครับ มีคนที่เห็นใจทหารกับครอบครัวด้วย
มีเยอะเหมือนกันค่ะ กลุ่มที่แสดงความเห็นใจสงสาร อย่างคุณแอดบอนนี่แซคิว เก้า อี ก็พูดถึงว่า แล้วลูกเมียเขาจะทำยังไง โดนปิดปากไม่พออาจจะโดนจับติดคุกอีก หรือคุณแอดเล็กโฟที่บอกว่าชีวิตทหารเขมรไม่มีค่าในสายตาผู้มีอำนาจ คุณแอดสวัยคำเล็กก็สงสัยว่า แล้วครอบครัวญาติพี่น้องเขาจะทนได้ยังไง มันเป็นความรู้สึกร่วมในฐานะเพื่อนมนุษย์นะคะ
อืม แต่ก็ไม่ได้มีแค่สองขั้ว คือโกรธกับสงสาร ยังมีมุมมองอื่นที่มันซับซ้อนกว่านั้นอีก
ใช่ค่ะ มีบาง comment ที่ออกแนวเอ่อเยาะเย้ยหรือตั้งคำถามกับตัวทหารเองก็มี อย่างคุณแอดนารินค่าห้าสาที่สงสัยว่าทหารเขมรยังจงรักกับฮุนเซนอีกเหรอ หรือบางความเห็นที่ตำหนิทหาร BHQ ไปเลยก็มีนะคะ อย่างคุณ at clover four leaf เก้า หก แปด ที่บอกประมาณว่า สมน้ำหน้าแล้ว เพราะทหารหน่วยนี้ไม่ได้ทำเพื่อชาติ แต่ทำเพื่อเงิน เพื่อปกป้องผู้นำก็เลยเจอแบบนี้ ซึ่งมุมมองแบบนี้มันก็สะท้อนว่า แม้แต่คนที่ไม่ชอบรัฐบาลก็ยังมองต่างมุมกันไปอีกนะคะ
ครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมาก แล้วก็มีอีกกระแสหนึ่งที่ดูเหมือนจะเยอะเหมือนกันในคอมเมนต์ คือการลากเรื่องมาเทียบกับการเมืองไทย
อันนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ เยอะมากที่มีการเปรียบเทียบว่าพฤติกรรมนักการเมือง หรือการใช้อำนาจมันคล้ายๆกัน อย่างคุณแอดประภาสขำประสาท บอกรอบอไทยก็พอกัน คุณแอดกิติอักษรกูลบอกเหมือนกับนักการเมืองไทยที่เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว หรือคุณ at Agriculture Tech Province ที่บอกว่าเรื่องอิทธิพลมืดปิดปากสื่ออะไรพวกเนี้ยในไทยก็มีไม่น้อย
เห็นมีเอ่ยชื่อนักการเมืองหรือพรรคในไทยด้วย แล้วก็แสดงการสนับสนุนอย่างกลุ่มผู้ใช้แอดยุทธศิลป์เพียรผัด สี่ศูนย์เจ็ดเก้า แอด วา ที คิว ไอ ซี ยู แอดธนวัฒน์ประสบวงศ์ เอ็น ห้า เอา พวกนี้ก็จะพูดถึงการสนับสนุนรังสี หรือพรรคเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เราก็นำเสนอตามที่เห็นในคอมเมนต์นะครับ ไม่ได้จะไปเข้าข้างใครหรือชี้นำอะไร แต่ก็น่าสนใจนะครับว่าผู้ฟังคิดยังไงกับการเชื่อมโยงแบบนี้ การเอาเรื่องเพื่อนบ้านมาเทียบกับการเมืองบ้านเรา ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องการเมืองภายในแล้วนะคะ คอมเมนต์พวกนี้ยังสะท้อนความเป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาโดยตรงเลย แล้วก็ปัญหาชายแดนด้วย มีข้อเสนอแรงๆเลยนะคะ ให้ปิดด่านถาวรไปเลย อย่างคุณ at abb w v หก s d at ตักตุกแปดศูนย์เก้าเก้า at สุโรโยหกสี่แปดศูนย์นี่คือมองว่าเปิดไปก็ไม่คุ้มแล้ว
มีพูดถึงผลกระทบเศรษฐกิจไทยด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะพวกเอ่อเศรษฐกิจสีเทา
ใช่ค่ะ คุณแอดประมวล สองสิบ ชี้เป้าเลยว่ากระทบไทยเทามาก เพราะบ่อนกว่า สามร้อย แห่งที่ว่าเนี่ยมีคนไทยไปหุ้นอยู่เยอะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันโยงไปถึงผลประโยชน์ทับซ้อนทางเศรษฐกิจ แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยด้วย อย่างคุณแอดระดาปฐมชัยวัฒน์แจ้งข่าวว่ามีทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดแถวชายแดน ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องที่เกิดในกัมพูชาเนี่ย คนไทยเขามองว่ามันกระทบถึงชีวิตคนไทยจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเหมือนคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะค่อนข้างเชื่อหรือคล้อยตามบทวิเคราะห์นะครับ แต่ก็มีเสียงที่ไม่เชื่อหรือตั้งคำถามอยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เป็นปกติเลย ก็มีกลุ่มที่ตั้งคำถามกับตัวบทวิเคราะห์ หรือแหล่งข้อมูลตรงๆเลย อย่างคุณแอดชาตรีไทยทัศน์บอก แค่คาดเดา ไม่ใช่ความจริง คุณแอดมนตรีสุขปลั่งบอก พูดมั่วไม่มีหลักฐาน หรือคุณแอด Lab Space สี่สามแปดสอง กับแอดยุทธแปดแปดศูนย์เจ็ด ก็มองคล้ายๆกันว่าเป็นแค่การวิเคราะห์ หรืออาจจะเป็นข่าวลือ
แล้วก็มีกลุ่มที่สงสัยเรื่องสุขภาพฮุนเซนด้วย ที่เคยมีข่าวลือนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ มีหลายคนย้อนไปเรื่องนั้น คุณแอดสายทองสมบูรณ์สุด at เจ อาร์ สามสิบเอ็ด ที หกสิบหก at นิ่ง ซี เอส สอง บี โอ แอดนฤมิตหยันสามสอพวกเนี้ยก็จะถามประมาณว่าไหนบอกป่วยหนัก จะตายแล้วทำไมยังดูมีอำนาจสั่งนู่นสั่งนี่ได้อยู่เลย มันก็สะท้อนความสับสนเหมือนกันนะคะ กับข่าวสารที่มันเยอะแยะ แล้วบางทีก็ขัดกันเองในโลกออนไลน์
ครับผม สรุปแล้วจากการที่เราลองสำรวจดูวันนี้เนี่ยเราเห็นภาพที่มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ด้านหนึ่งก็คือบทวิเคราะห์ที่ชี้ไปที่เหตุการณ์ที่ดูรุนแรง ข้อกล่าวหาเรื่องปิดข่าว แรงกดดันเศรษฐกิจในกัมพูชา อีกด้านก็คือปฏิกิริยาในเน็ตที่แบบ โอ้โห หลากหลายมาก ทั้งโกรธ เห็นใจ โยงการเมืองไทย แล้วก็ไม่เชื่อเลยก็มี ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
อืม ประเด็นหลักที่มันร้อยเรียงเรื่องทั้งหมดนี้อยู่ อาจจะเป็นเรื่องความไม่แน่นอนกับความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ คือเราเห็นภาพความไม่แน่นอนที่เขาบรรยายว่ามันเกิดในกัมพูชา และเราก็เห็นปฏิกิริยาที่สะท้อนความไม่แน่นอนนั้นออกมาในคอมเมนต์ รวมถึงความพยายามของคนที่เขาจะทำความเข้าใจสถานการณ์ โดยการเอ่อเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขารู้สึกหรือเชื่ออยู่แล้วอย่างการเมืองไทย มันก็เน้นให้เห็นถึงพลังของข้อมูลข่าวสารนะคะ ทั้งในแง่ที่มันสร้างความเข้าใจ แล้วก็ในแง่ที่อาจจะมีความพยายามควบคุมหรือบิดเบือนข้อมูลนั้นด้วย ตามที่บทวิเคราะห์เขากล่าวหา แล้วก็ผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดจากการตัดสินใจของผู้นำต่อชีวิตคน ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อย่างที่ข้อมูลเหล่านี้พยายามจะบอกเราค่ะ
แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจสำหรับผู้ฟังล่ะครับทำไมเราควรจะสนใจเรื่องนี้
เพราะว่ามันไปแตะประเด็นใหญ่ ๆ หลายเรื่องเลยค่ะ ที่สำคัญกับเราทุกคน ทั้งเรื่องอำนาจ การตรวจสอบอำนาจ การควบคุมข้อมูลข่าวสารในยุคนี้ ต้นทุนความเป็นมนุษย์ที่มันซ่อนอยู่ในความขัดแย้งหรือนโยบายต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ที่มันทั้งใกล้ชิด ทั้งเปราะบาง แล้วก็ที่สำคัญคือบทบาทของโลกออนไลน์เองที่มันสะท้อนแล้วก็อาจจะร่วมสร้างความเข้าใจของเราต่อเรื่องยากๆที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆแบบนี้นะคะ
ครับ ซึ่งการทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็สำคัญจริง ๆ นะครับในยุคนี้ เราก็อยากจะชวนผู้ฟังทุกท่านนะครับ ลองเอาข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เป็นจุดเริ่มก็ได้ครับ ลองไปค้นคว้าต่อ ตั้งคำถาม หาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูนะครับ แล้วถ้าเห็นว่าการคุยกันแบบนี้ มันมีประโยชน์ช่วยให้เข้าใจเรื่องยาก ๆ ง่ายขึ้น ก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องอื่น ๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันอีกครับ เอาล่ะครับ ก็น่าจะถึงช่วงท้ายของการคุยวันนี้แล้วนะครับ มีหลายเรื่องให้เราได้กลับไปคิดต่อเยอะเลย ทั้งเรื่องในกัมพูชาตามที่เขาว่ามา แล้วก็เสียงสะท้อนในเน็ตที่ดังมาก
ใช่ค่ะ ข้อคิดสุดท้ายที่อาจจะฝากไว้นะคะก็คือ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้เนี่ยเขาวาดภาพรัฐบาลที่ถูกกล่าวหาว่ากำลังเจอแรงกดดันเยอะมาก ทั้งปัญหาข้างในที่อาจจะมองไม่เห็นชัดๆ อย่างเศรษฐกิจ หรือความรู้สึกของทหาร แล้วก็การจับจ้องจากข้างนอก ทั้งภาพลักษณ์ที่ไม่ดี หรือเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์
ครับ เป็นภาพที่น่าติดตามต่อจริง ๆ
คำถามที่อาจจะทิ้งท้ายว่าให้คิดกันต่อนะคะก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่รัฐบาลเจอแรงกดดันรอบด้านแบบเนี้ยมันมักจะคลี่คลายไปทางไหนได้บ้าง แล้วนอกเหนือจากที่ข้อมูลพวกนี้บอกเราเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรอีกไหมที่เราในฐานะคนสังเกตการณ์อาจจะลองมองหาเพื่อจะเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้ลึกกว่านี้ได้
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้ไปหาข้อมูลกันต่อเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมสำรวจและพูดคุยเจาะลึกกัน ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ